ขอสวัสดีครับ FC ทุกทุกท่าน มื้อนี้ได้ลงคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะครับ เป็นให้เยาวชนบ้านหินขัน ลงมาซ้อมเรือนะครับ เอาเรือใหม่ลงมาซ้อมนะครับ เพิ่งพ่นสีแล้วเรียบร้อย แล้วก็สิเอาลงมานั่งเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่เขาก็สิพายลงมานะครับ ให้ FC เฮาได้เบิ่งกัน หรือฝากช่างชาติทั้งยโสธรเนาะครับ ว่าเรือสินั่งได้ส่ำใด เรือสิงอนบ่หรือบ่งอน กะช่างวอนเพิ่นให้คืบออกใหม่เนาะครับ ประมาณ 8 เซนเนาะครับ ให้ FC เฮาได้เบิ่งกัน อีกรอสักครู่เนาะครับเนาะ ให้เยาวชนลองนั่งเบิ่งว่าสิเป็นแบบใด สำหรับเบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบัติบ้านหินขัน โอกาสหน้ามื้อพายจริงลงสนามจริงเนาะครับ วันที่ 17 กันยาเนาะครับ อยู่แก่งคันสูง ให้ผมสิลงให้ FC เฮาได้เบิ่งอีกเนาะครับ อันนี้เบิ่งเรือซ้อมเอาลงน้ำตะกี้นี่นะครับเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด ทีมเรือเทพสายทองนะครับ อีกลำหนึ่งกะหนุ่มหินขัน อีกลำหนึ่งกะเรือไผเนาะครับเนาะ ส่งเข้าไปแข่งขันอยู่สามลำเนาะครับ อยู่แก่งคันสูง และวันที่ 24 25 อยู่บ้านห้วยกอกเนาะครับ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหารเนาะครับ แต่ก็ลงมาอำเภอชานุมาน แล้วก็ลงเขมราฐเนาะครับเนาะ หาเบิ่งรอสักครู่เนาะครับ FC เฮาได้เบิ่งกัน บรรยากาศแม่น้ำโขงนะครับ แก่งหินขัน พวกชาวบ้านเขากำลังยามมองอยู่กับมีเนาะครับ พวกชาวประมงหาปลาครับ เบิ่งบรรยากาศตอนค่ำๆเนาะครับ ประมาณ 5 โมงกว่า ให้ FC เฮาได้เบิ่ง ฝนก็สิตกมื้อเช้านี่ว่าสิพ่นอีกรอบหนึ่งก็ฝนตกซะก่อนครับ เบิ่งบรรยากาศแม่น้ำโขงแก่งหินขันเนาะครับเนาะ ไต่แก่งคันสูงลงมาก็ประมาณ 3 โล แก่งหินขัน แก่งซองใหญ่ รอสักครู่เนาะครับเนาะ ลงวิดีโอจุดนี้ก็ให้ช่างชาติทางยโสเพิ่นเบิ่งนำเนาะครับ เรือแม่น้ำโขง เทพสายทอง บ้านหินขันเนาะครับเนาะ ส่งเข้าประกวดสามลำ เข้าแข่งขันแก่งคันสูง วันที่ 17 กันยาเนาะครับเนาะ ครับ ลงมาแล้วครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ FC เฮาได้เบิ่ง ผลงานสิเป็นจั่งใด เสียงแล้ว รอสักครู่นะครับ ซ้อมกันไปประมาณ 2 กิโลเนาะครับเนาะ จากแก่งซองใหญ่ฮอดปากห้วยทม ลงมาแล้วครับ ปู๊นไกลๆ ครับ ลงมาแล้วครับ บรรยากาศซ้อมเรือแม่น้ำโขง มือกะสั่น บ่มีไม้กันสั่นเนาะครับเนาะ FC เฮา ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ เทพสายทอง บ้านหินขัน เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบัติบ้านหินขันแหน่เด้อครับเด้อ คลิปหน้าผมก็สิลงให้เบิ่งอีกไปเรื่อยๆ นะครับ ทีมเรือเทพสายทองเนาะครับ ทีมเรือเยาวชนบ้านหินขัน ครับ เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้แหละครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ